สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะคะผู้ทุกคนมาเบิ่งค่ะดอกไม้พามาเบิ่งดอกไม้งามๆบ้านหมู่ข่อย เอ้ยมีแต่ดอกงามๆแล้วก็ปลูกดอกไม้งามๆตัว นะ เบิ่งเบิ่งขอยสิให้เบิ่งอีหยังข่อยออนซอนเบิดผักแป้น เดี๋ยวขากลับสิขอเลา สิขอเลาไปกินกับตำบักหุ่ง ป๊าดผักแป้นเลาคือต้นใหญ่ต้นอวบแท้ อืมผักเพิ่นปลูก ดอกไม้เลาปลูกป๊าด ดอกไม้ปลูก งามอยู่เด้อ อันนี้มันเป็นต้นอันดอกกุหลาบมันอันนี้ มันออกดอกเบิดแล้วแหมดอกมันบ่ยัง เบิ่งสิพาเบิ่ง งามเนาะ เขาเจ้าปลูกงาม <laughs> โอ้ย อยู่บ้านอันข่อยอันปลูกบ่ได้ดอกลูกข่อยอันเด็ดถิ่มเบิด เด็ดเล่นเนี่ยแนวมักเพิ่น เอ๊ะคักตึกแหน่ ขอบคุณเด้อค่ะพามาเบิ่งดอกไม้ซ้ำนี่แหละ พ้อกันใหม่ขอบคุณหลายๆทุกคนที่เข้ามารับชมเด้อค่ะเด้อบ๊ายบายค่ะ